ชีวิตจะไม่แย่ถ้าไม่ไปฮั่นแน่สิใคร <laughs> เยส โดยสาร 3,000 กับใครไม่ได้ โอ้ย เป็นคนโสดที่อินดี้กินเป๊ปซี่ก็เมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ โอเคสำหรับนี้ก็ขอสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการคำคมปวดหัวนะ ไม่ใช่ คำคมหนักใจนะคำคมหนักใจ ไม่ใช่คำคมบาดใจ คำคมหนักใจแท้ เราไปดูคนแรกเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับไปดูคนแรกกันครับ เคียมนอกอนนะครับ คำคมไม่มี มีแต่ถามให้โอจับ โอเคนะครับ ไม่จับหรอกครับ มันน้อย โดนดี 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 เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันนะครับผม น้องเถื่อนของเรานะฮะ รักไม่เคยเปลี่ยน ค่าเรียนไม่เคยจ่ายนะฮะผมคนนี้ บิดแม่งเลยนะฮะ สอนไม่รู้เรื่องบิดมันนะครับผม ไม่ใช่นะฮะ ก็ต้องอย่าบิดนะครับ ต้องจ่ายนะครับ จ่าย ถึงจะสอนไม่รู้เรื่องก็เถอะ ทนเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เพื่อนคนต่อไปนะครับ แพนด้านะฮะ แพนด้าจะมีคำคมอะไรมานะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ กลางเมืองมีแต่ตึก แต่ใจความรู้สึกมีแต่เธอ นี่นะครับ ต้องมาสองหน้าเป็ด สองหน้าเป็ด รักจริงเจ็บจริง โดนทิ้งเจ็บจัง ตัดให้ คนที่คนต่อไปนะครับผม คนที่ นี่นะครับ น้องม่อนของเรานะฮะ แต่งตัวโคตรเท่ เย็ดแค่ลงมอส เย็ด แต่งตัวโคตรเท่ เย็ดแค่ลงมอส โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่คนต่อไปนะครับผม ก็เสียมาดูนะครับผม โอ้โห คนนี้เลยนะครับผม โอ้ my god ครับ god นะครับผม ชีวิตจะไม่แย่ถ้าไม่ไปฮั่นแน่สิใคร <laughs> เย็ด
แน่ กล้า กล้าขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วผมไปทำอะไรให้อ่ะ ชอบเล่นเครื่องเปล่า
โอเค มาดูคนนี้คนต่อไปนะครับผม คนที่ต่อไปนะครับ น้องกรคุง น้องกรคุงเรานะครับ ถึงหน้าพี่จะติดลบ แต่ถ้าได้ครบแล้วจะติดใจ นี่ มาดูคนต่อไปนะครับ น้องคอจางของเรานะครับผม มาดูคนต่อไปครับ คิดกับเราแค่อ่าวไทย แต่เราคิดไปไกลถึงแปซิฟิก เย้ โอเคเราคนต่อไปนะครับ น้องบารอนของเรา ดูคนนี้เลยนะครับผม ทั้งตัวมีแค่ 2,000 โดยสาร 3,000 กับใครไม่ได้ โอ้เศร้าเลยครับจังหวะนี้ นี่ก็ได้เนอะ โอเค มาดูกันที่คนต่อไปนะฮะ นี่ RUOKTM นะครับ โทรทัศน์ต้องใช้รีโมท แต่ถ้าเธอไม่อยากโสดก็ใช้เราดี เรื่องมาหรือเปล่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูคำคมกันเลยนะครับผม หน้าตาอาจจะดูธรรมดาแต่ลีลาระดับนานาชาตินะครับ โอ้โห นี่ได้แชมป์มาครับ ได้แชมป์นานาชาติมานะครับ แชมป์ลีลา โอเค เดี๋ยวมาดูคนต่อไปนะครับผม ขอบของเรานะครับผม
No.
ใจกลางเมืองมีแต่ตึก ใจความรู้สึกมีแต่ <laughs> เฮ้ย อ่านกันเอาเองนะฮะ ทุกคนอ่านกันเอาเองนะฮะ ใจกลางเมืองมีแต่ตึก ใจความรู้สึกมีแต่นี่ โอ้โห นี่ โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่คนต่อไปนะครับผม โอ้โห ครึ่งห้องแล้วยังแบบ หนักๆยังไม่มาเลยอ่ะ แบบขอหนักกว่านี้ ไม่มีหรอกคำคม มีแต่ให้เธออมอ่ะ เอาไหม โอเค ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่คนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังหนักๆยังไม่มาเลยครับผม หนักๆยังไม่มาเลย นี่ครับ มาดูหลอนชูโร่ของเรานะครับ ผมหวังดีกับเธอเสมอ ในใจลึกๆ ก็หวังซีเธอด้วย <laughs> นี่ก็ได้นะครับ ขนาดน้ำยังไม่มีขอบเขต ถ้าเธออยากพิเศษให้มาจีบผม น่ารัก ตะเกียบยังมีคู่ส่วนกูไม่มีใคร มาในโหมดโสดอีกแล้วนะครับผม คนโสดเยอะมากเลย ช่วงนี้สมองเบลอๆ เพราะในใจมีแต่เธอ คนเดียว เจอโจรให้หลบหนี <laughs> เฮ้ย เกิน คนนี้เกินนะ โอ้ คุณดูอ่านกันเอานะครับผม คนนี้ผ่านนะครับผม ถ้าเรามีวาสนาคงได้ชนะหมาด้วยกัน <laughs> เฮ้ย คนนี้ก็ได้นะเนี่ย โอ้โห ห่วงยางมีไว้ทำไม แต่ห่วงใยมีไว้ให้เธอ อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะห่วงใยไว้ห่วงใยไว้ให้เธอ อย่างเงี้ย ไปต่อได้ ไปต่อได้ YouTube ฟิล์มวันนะครับผมจังหวะนี้ ส่งของอะไรไม่ถนัดนัก แต่ส่งรักอะถนัดนะ เนี่ย มาแบบ สา เหลี่ยมไม่คมระวังลมทางยืด
แม่ กล้า กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
มาดูคนนี้นะครับผมโอ้โหน้องหน้าหมีของเรานะครับในแคนเราด้วยนะครับผมจังหวะนี้ เป็นคนโสดที่อินดี้กินเป๊ปซี่ก็เมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้